สวัสดีครับเกณฑ์
สวัสดีครับป๊าป๊า
<laughs> ได้ข่าวว่าสอบติดโรงเรียนอะไรนะ
กรุงเทพคริสเตียน
ลงกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเหรอ
ใช่เลยจะมาซื้อของเล่น
นี่ <laughs> ก็น้องเกณฑ์นะเกณฑ์มานี่ก่อนคลิปที่แล้วที่ช่องอะไรนะทูมาดามทีวีนะเราถ่ายน้องเกณฑ์ไปสอบที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนไปแล้ว
ใช่
แล้วเขาสอบติดเราเคยสัญญาว่าอะไรป๊าป๊าสัญญาว่าอะไรพูดก่อน
บอกแล้วมันหายไปแล้ว
มองก่อน มองก่อนป๊าป๊าสัญญาว่าอะไร
จะซื้อของเล่นให้
ซื้อของเล่นให้ใช่ไหม
แต่มันหายไปแล้วเนี่ย
ไม่ดูหลายอย่างได้นี่ อันไหนตอนแรกอยากได้อันไหนถามพี่เขาไหม
ตอนแรกมันมีเบเบ็ดตัวสีดำที่มันเป็นตัวที่เก่งที่สุด
เบเบ้เหรอแล้วไอตัวไอ้นี่ไม่เอาแล้วเหรอไมค์คราฟอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ครับหนูไม่สนใจแล้วอันนี้หนูมี
อ๋อนี่มีแล้วมีแล้วอ๋อแล้วพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยที่มีหลายๆตัวนี่ไม่สนใจเหรอ
ไม่
แล้วนี้อะไรเบเบ้เหรอที่อยากได้เหรอ
ใช่เบเบ็ดแต่มันเป็นสีดำอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเบเบ็ด
สีอะไรครับ ไปถามพี่เขาไป ว่าอะไรอะเบเบดอะไรสีดำไปไหนยังไงเผื่อเขาเก็บไว้เขามีหลังร้านหรือเปล่า นี่น้องเกณฑ์เขาอยากได้ของเบเบดเนี่ยตรงนี้มีเบเบดอีกเนี่ยเกณฑ์เนี่ยใช่เปล่า อันนี้ใช่ไหม
นี่ ใช่อันนี้
ฮะ
อันนี้
นี่เหรอที่หนูอยากได้เหรอ
ใช่
อันนี้นะ
แบบนี้ที่หนูเคยเล่นกับเพื่อนบ้าน
อ๋อแล้วหนูจะซื้ออันนี้
เพื่อนบ้านเขามีหลายตัวเลย
อ๋ออันนี้ของแท้ไหม
แพ้
อ๋อ
เพื่อนหนูปรึกษากับเพื่อนแล้วว่า ยังไงคือแบบของแท้
เอาของแท้
เพื่อนหนูบอกว่าถ้าหายากคือของแท้
จริงเหรออ๋อตกลงเอาอันนี้เป็นของรางวัลนะใช่ไหม
ใช่ ใช่
แน่ใจนะ
ใช่หนูจะเอา
อ่า
ไว้วันหลังอ่ะ ตอนหนูไปที่บ้านอาอี้อ่ะหนูขอเอาไปได้ไหม
อืม อาอี้นี่คือใคร
เพื่อนหนู
เพื่อนเหรออ๋อเขามีสนามเหรอ
แล้วเขา มี
อ๋อ
แล้วเขาก็มีตัวด้วย
มีตัวด้วยเหรออ๋อ
หนูเลยจะไปเล่นกับเขา
หนูจะเอาอันนี้ไปสู้กับเขาเหรอ
เขามีนะ ใช่ตัวนี้มันก็เก่งเหมือนกันแต่ตัวนู้นมันก็เก่งเหมือนกัน
เขามีสีอะไร
ของเขามันเป็นหน้ากากเล็ก
อ๋อแล้วหนูอ่ะ
ส่วน หนูจำชื่อตัวนี้ไม่ได้
อันนี้ชื่อ ท็อปท็อปกิโร่
ใช่
ท็อปกิโร่เอ็กเหรอ
ใช่
ตกลงเอานี้เหรอ
ใช่
อ่า
มาแล้ว
ได้มาแล้วเหรอ
นี
<laughs> นี่แม่แอนสวัสดีค่ะ
่เบ ค่ะ
เออ
ได้เบเบดอะ
เนี่ยไม่เอาถุงเลย
แล้วมันต้องเล่นยังไงอ่ะ
มันเขาอาอี้มีสนามเดี๋ยวจะไปเจอกับอาอี้เขาบอก
เอาเหรอ
อาอี้เพื่อนเขามีสนามแล้วใช่ไหม
ใช่เขามีตัวด้วย
อ๋อไปสู้กันเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
เป็นเพื่อนกันแล้วไง
ไว้วันไหนนัดกันเลยนะโอเคไหมประลองเหรอ
ใช่ไปลองสนาม
ไอ้เบเบดนี่มันคืออะไรนะแอนมันคือลูกข่างเหรอ
เบเบดเอ็ก
ใช่ไหม คือลูกข่าง
อันนี้ของแท้นะ
ของแท้เลยนะ
เพื่อนหนูบอกว่าชั้นสุดท้ายของเดอะมอลล์
มีขายอยู่เหรอ
ถ้าซื้อ
อ่า
ก็
เขาซื้อร้านนี้ป่ะ
เขาซื้อตรงชั้นสุดท้ายของตึกมอแล้วเขาลองเล่นอ่ะมันเป็นของปลอม
อ๋อ อ๋อร้านนี้ใช่ของจริงหรือของปลอม
อันนี้คือชั้นสุดท้ายของเดอะมอลล์หรอ
ไม่รู้ <laughs> ซื้อมาแล้วไปงั้นเดี๋ยวมีโอกาสนะเกณฑ์เล่นโชว์นะ
โอเค
โอเคไหมอ่ะโอเค
ตอนไปบ้านอาเอียเดี๋ยว
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
มาลองให้ดู
โอเคโอเค
เคยใช้
อันนี้มาถึงก็ลุยเลยเหรอ
ใช่
อันนี้แกะเลยใช่ไหม
อันนี้กันไม่เคยใช้
โอ้อันนี้มีอะไรอ่ะนี่มีแสงวิบวับด้วยเหรอไว้ทำยังไงครับ
ไม่รู้อ่ะ
หืม
ก็เลยเอาไว้เล่นกับเพื่อน
นี่หนูต้องอ่านคู่มืออันนี้หรือเปล่านี่ นะตรงเนี้ยข้างกล่องเขามีนะ
เกณฑ์ประกอบเป็นอยู่แล้ว
อืม อ๋อประกอบเป็นอยู่แล้วเหรอ อ่ะ มาถึงก็ลุยเลยอ่ะประกอบให้ดูก่อนได้ไหม
ได้
อืม
อันนี้เดี๋ยวเป็นประกอบอันนี้เข้าใจได้อยู่แล้ว
อันนี้ต้องเป็นยังไงนะ
เพราะว่าด้านนี้
อืม
จำได้แล้ว
<laughs>
ด้านนี้
ต้องมีกายช่วยเปล่า
ไม่
ทำเป็นเหรออ่ะขอเกณฑ์ประกอบก่อนนะแป๊บนึงนะตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วเหรอ
เป็น ใช่
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวจะปั่นให้ดูใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโหมันปั่นแรงกันนะ
ใช่
ฮะงี้เราก็เอาไปสู้กับเพื่อนได้แล้วดิใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้เกนเคยเล่น
ฮะ
เกนจับได้อย่างง่ายอ่ะ
อ๋อจับได้อย่างง่ายเหรอ
เพื่อนหนูอ่ะเคยโดนอันนี้ปั่นเลือดออก
โอ้จริงเหรออันตรายขนาดนั้นเลยเหรองั้นเดี๋ยว
เพื่อนบ้านอ่ะ
เราต้องเอาไปลุยกับเพื่อนที่มีสนามใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วเกณฑ์มั่นใจไหมว่าเกณฑ์จะ
มั่นใจเดี๋ยวซ้อมก่อน
สอบก่อน
ซ้อม 2-3 วันนี้ถ้าซื้อมาเพิ่มมาเดี๋ยวแข่งกันได้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไปรอชมว่าเราเจอกับเพื่อนๆจะเป็นไงอ่ะปั่นให้ดูอีกทีนึง อ่ะ โอ้โห มุดชนโอ้โหเอาไปไหนแล้วโอ้โหมันไปไกลเลยนะฮะเออมันเอามันปั่นแรงจริงนะโอ้ ปั่นได้นานมากถูกใจไหมตกลงอ่ะ
ถูกใจ
ถูกใจอ่ะเดี๋ยวรอแข่งกับเพื่อนโชว์อีกทีนะตอนนี้นะฮะ
ไม่เป็น
โอ้3 คนเลยเหรอโอ้โหเอาเร็วดิเริ่มดิ ไหนอ่ะ
ไม่เริ่มยังไม่นับที่เพื่อน
เอาต้องนับก่อนเหรอเกณฑ์อย่าเพิ่งเริ่มก่อนดิอันนี้สีอะไรของอายี่สีอะไร อ๋อแล้วของเยมิงอ่ะสีเขียวโอเคกติกาทำไงบอกมาเร็ว
กติกาคือ
ใครอยู่สุดท้ายชนะ
ใครอยู่สุดท้ายชนะใครล้มชุดไหนก็ได้เอาน้องหมาลงมา
อ๋อ น้องหมาลงมา
ปัญหาคือ
โอ้โอ้เอาเลยดิเร็วดิเล่นเลยเอออ่ะโอเค เอาโห
เล่นเลยก็เล่นเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาโอ้โหเตะกันไปเตะกันมา
สีดำของเกณฑ์นะ
ไอ้สีดำตายก่อนเพื่อนสีเขียวชนะ
สีเขียวลงอย่าง
เอาใหม่เอาใหม่ยกสองยกสองโอเค
เอามาเบิร์ดกะโหลก
เออเพราะว่าเฮียหมิงเริ่มช้าเอาใหม่
หนึ่ง
หนึ่งสองสามโอ้โห อุ้ยอะไรอ่ะแตกเลยเหรอโอ้โห
Burst finish Burst finish
ตายเลยอ่ะ
Burst finish
Burst finish แปลว่าอะไรอ่ะ
Burst finish แปลว่าระเบิดตาย
โอ้โหเฮียหมิงชนะอีกแล้วโอ้โห ทำไมเฮียหมิงมีสูตรป่ะเนี่ยอ๋อตัวนี้มันเก่งเหรอ
ตอนนี้มันเก่งสุดในบ้านแล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไร อ๋อ
ชื่อไน ชิว
อ๋อไนชิลอ๋อ
ตอนนี้กันจำชื่อไม่ได้
<laughs> ตกลงอ่ะสีเขียวชนะ2 ยกแล้วนะอาอี้
โธ
สู้หน่อยดิ
เจนขอเปลี่ยนหัวนิดนึงได้ไหม
เขียว ตรงนี้มีของเยอะเลยเนี่ย
ต้องการเปลี่ยนเป็นหัวนี้ละกัน
อันไหนตัวโปรดของอาอี้ตัวไหน สีเขียวห้ามใช้กันเลยนะเพราะว่าสีเขียวว่าโกงชนะตลอด สีเขียวโกงห้ามใช้สีเขียว ตอนนี้เยี่ยมหมิงสีอะไร สีเขียวเขียวเขียวฟ้าฟ้าใช่ไหมของเกณฑ์อ่ะ เกณฑ์สีอะไรอ่ะสีดำนี่ตัวเดิมของเกณฑ์เหรอ
สีดำแล้วก็เปลี่ยนหัว
อันนี้อะไรสีเหลืองอ่ะมาพร้อมนับ1 2 3นะ 1 2ไป
3 2 1 go
เอากระเด็นออกมานอกสนาม1คนฮะ
เอาเมื่อกี้ชุดพลาด
จุดพลาดเหลืออาอี้กับเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
อาอีกับเจน
อาอี้กับเกณฑ์ ทำไมของอาอี้ดูตัวใหญ่กว่า
แม่ อ๋อ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ อันนี้มันเป็นลิซ่าล้อเนี่ยมันจะตัวสูง
ไม่เจอกันนาทีเนี่ยหมุนไปหมุนมา
หมุนไปหมุนมา
อุ้ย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 
เอ้ยจะ burst
อุ้ยอุ้ยใครชนะ
finish จะ burst finish
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวโอ้โหเจ็ดจิ๋ว
อ๋อ รู้แล้วไออีโกง
ไออีโก
นั่นมันคือตัวโกงแม่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
นี่เราโกงเหรอเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ได้มารู้ไหมว่า
ฮะ
มันแพ้ตัวสีเขียว
เกณฑ์เปลี่ยนสีบ้างเร็วสีดำมาแพ้ตลอดเลยเปลี่ยนสีบ้างดีกว่าโอเคสีแดงโอเค
ของหมิงสีส้ม
เที่ยวนี้ให้ลงสนามนะ อย่าสตาร์ทผิดอีกนะ ได้ไหมครับ3 2 1ไปอ้าวโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ของหมิงระเบิดของไอ้ระเบิด
เกณฑ์สีอะไรอ่ะ ฮะเมื่อกี้ต้องดู VAR เลยเนี่ยใครชนะเมื่อกี้ นะ
เมื่อกี้เกมชนะเพราะว่าทั้งสอง burst finish
อ๋อ bird finish แปลว่าอะไร bird
Burst finish แปลว่าระเบิดตุย
แปลว่านกเสร็จแล้ว bird finish เนี่ย
นี่คือ
ตัวจริงมานี่เซียนตัวจริง
ของแท้
เฮียกายนะ 4 คนพร้อม
นี่ 2 1 go
one ไป โอ้โหมีกระเด็นออกมาเอา ออกมา2 คนน่ะเหลือ
เกมชนะ ยังไงแพ้
เฮ้ยเกณฑ์ชนะอีกแล้วเหรอ
เกมวางแผนกับเฮียหมิง
ว่า
สลับหัวกัน
อ๋อ
แม่หมิงเริ่มแล้วหมิงก็ทำการ ไปเบอร์
เอาใหม่เอาใหม่มันลงไม่ครบอ่ะทุกคนอ่ะลงใหม่ได้ไหม
เป็นผิดแล้วอันนี้ของจริงละ
เนี้ยเมื่อกี้วอร์มอ้างเก่งไอ้พวกอ้างเก่งอ้าวพร้อมไหมพร้อมไหม
เฮ้ยอันนี้ใช้ตัวกลาง
ห้า อีในตัวโกงอีกจริงเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลุยลุยเอา รุนแรงอุ้ยอุ้ยอะไรกระเด็นออกมา โอ้อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบเอา
เฮียหมิงสีฟ้า
โอ้ โอ้ใครชนะอุ้ยใครชนะ
เก่ง
อุ้ยเสมอมั้งเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เกนสลับหัวกับเฮียหมิงอยู่
เกณฑ์ชนะอีกเหรอ อ๋อ เออ
เมื่อกี้สโลโมชั่นเลยเห็นสโลโมชั่นเลย
ดีมาก อ่ะปล่อยเด็กๆเขาเล่นกันดีกว่า
จริงๆ